สวัสดีค่ะ Hej svenska by Nai Sweden ค่ะ คลิปนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการผันกริยากรุ๊ปที่ 1 กันนะครับเพื่อนขาการผันกริยามีอยู่ 4 กรุ๊ปนะครับเพื่อนขานะนายจะเริ่มจากกรุ๊ปที่ 1 นะครับเพื่อนขาเนาะคลิปผ่านๆมาก็คือนายคือได้คร่าวๆไปแล้วนะว่าคำกริยาเป็นยังไงนู่นนี่นั่นนะเพื่อนขาสามารถไปดูได้จากคลิปเก่าๆนะ นายก็เอาข้อมูลมาจากฟอร์ม e-focus del on นะครับเพื่อนๆขา verb ก็คือกริยากริยาก็คือการกระทำนะครับเพื่อนๆขาเนาะ แล้วก็ตามในหนังสือนี้ก็คือแบ่งออกเป็น5กลุ่มนี้เนาะก็คือเขาเรียกว่า5ประเภท5รูปแบบแล้วกันนะก็คือinfinitive คือ รากศัพท์ imperative คือคำสั่ง present ก็คือปัจจุบัน preteritum ก็คืออดีต supinum ก็คือ ลงท้ายด้วยตัวเทียนั่นเองนะครับเพื่อนๆขานะ เรามาเริ่มจากกลุ่มที่1นะครับกลุ่มที่1เนาะตามกลุ่มที่1เนาะ verben i grupp ett har a i alla former eftersom stammen slutar på a ก็คือ กลุ่มที่1เนี่ยคือตัว o เนี่ย จะอยู่ด้วยทุกรูปแบบนั่นเองนะทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็น infinitive imperative present preteritum และก็ supinum นะคะก็คือกลุ่มแรกก็คือกลุ่มแรกก็คือนายคิดว่ากลุ่มแรกจะเป็นกลุ่มที่ ใหญ่นะใหญ่กว่าเพื่อนหรือเปล่าเนาะ ก็คือตัว o เนี่ยจะตามไปทุกหนทุกแห่งนั่นเองนะครับเพื่อนๆขาเนาะ ก็คือนี่นะกลุ่มที่1นะอย่างเช่นยกตัวอย่างนะ infinitive att ถ้าเป็น infinitive คือจะต้องมี att นะ att tvätta เห็นไหมลงท้ายด้วย o นะ tvätta ก็คือล้างนะล้างนะ imperative เป็น tvätta tvätta เหมือนกันนะ tvätta เห็นไหมมีตัว o เหมือนกันแต่ imperative จะมีเครื่องหมายตกใจนะเพราะว่ามันเป็นคำสั่งหรือว่าการเชิญชวนเนาะก็คือ ล้างนะนั่นเองเนาะ present ก็คือปัจจุบันปัจจุบันเนาะปัจจุบันก็คือ nutid นะ nutid จะลงท้ายด้วย a นะครับเพื่อนขาลงท้ายด้วย a หรือ a หรือนะเป็น tvättar tvättar นะเพื่อนขาเนาะเห็นไหมตัว o ก็ยังอยู่ เอามาในของ preteritum ก็คืออดีตที่มีเวลาระบุชัดเจนนะ preteritum ก็คือ อดีตที่มีเวลาระบุชัดเจน เขียนเป็น tvättade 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 ก็คือเห็นไหมมีออยู่ด้วยในกลุ่มนี้ preteritum จะลงท้ายด้วย de หมดเลยนะเพื่อนขาเนาะ Tvättade ก็คือได้ล้างไปเรียบร้อยแล้วมีเวลาระบุชัดเจน และอีกอันหนึ่งก็คือ supinum นะ supinum ก็คือคำกริยาที่ลงท้ายด้วยตัว t นะ supinum ก็จะมีผล ก็คือถ้า har บวกกับ supinum ก็จะเรียกว่า perfect ถ้า hade บวกกับ supinum ก็จะเรียกว่า plusquamperfekt นะครับท่านขาเนาะแต่ supinum ก็คือลงท้ายด้วยตัว t เนาะก็เป็น tvättat tvättat เห็นไหมตัว อก็ยังอยู่นะคะกลุ่มที่1ก็คือตัวอจะตามไปทุกหนทุกแห่งนั่นเองนะคะเพื่อนๆขาเนาะ เอาเดี๋ยวเรามาดู ตัวอย่างเนาะเรามาดูตัวอย่างว่าในการผันแล้วกันนะดูตัวอย่างในการผันเราจะได้คำศัพท์นะถ้าคำศัพท์ไหนนายไม่ได้คือนายก็จะผ่านนะครับเพื่อนๆขาเนาะ ตัวอย่างนะ titta เห็นไหม titta ก็คือ ดูนะดู titta อันนี้ก็คือ titta เหมือนกันกลุ่มที่1เนี่ยคือ infinitive จะเขียนเหมือนกับ imperative นะครับเพื่อนๆขากลุ่มที่1 infinitive จะเขียนเหมือนกับ imperative titta titta อันนี้คือถ้าเป็น imperative คือเราจะเน้นเสียงนะเน้นเสียงสูงหน่อยก็คือเป็นการคำสั่งนั่นเองนะ titta นั่นเองดูนะ present tittar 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 เติมตัว r เข้าไปก็เป็นปัจจุบัน imperfect เพื่อนๆกันถ้าเป็น imperfect เนี่ยก็คือ preteritum นั่นเองเพื่อนๆกันเป็น preteritum นะก็คือบางตำราเขาก็จะเรียกว่า imperfect นะครับเพื่อนๆขาเดี๋ยวเรามาต่อกันนะคะ เรามาต่อกันนะเพื่อนๆขามาที่ไหนพวกคือถ้าเพื่อนๆเห็นหรือว่าเจอคำว่า imperfect ก็คือ preteritum ก็คืออดีตนะครับว่าอดีตที่มีเวลาระบุชัดเจนนะ tittade เห็นไหมจะลงท้ายด้วย de นะคือ tittade tittade ช่องนี้ supinum supinum ก็คือperfect นะ har บวกกับ supinum ก็เป็น perfect เนาะบางอันก็จะเรียกว่า perfect เนาะ Tittat tittat เห็นไหมลงท้ายด้วยตัว t ครับบ้านขานะคะเอาตัวอย่างถัดมา betala คือจ่ายนะ betala จ่ายอันนี้ก็คือ infinitive เนาะ imperative ก็เหมือนกัน betala betala มีเครื่องหมายตกใจ perfect betalar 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 เติมตัว r เข้าไป r นะ r เติมตัว r เข้าไปนะ อันนี้ก็ betalade betalade ลงท้ายด้วย de นะก็เป็นอดีต betalat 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 ก็คือลงท้ายด้วยตัว t นะ ถัดมา studera ก็คือเรียน infinitive อันนี้ก็เหมือนกัน studera เหมือนกัน studerar เติม r เข้าไปเป็นปัจจุบัน studerade studerade เป็นอดีต preteritum หรือว่า imperfect studerat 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 ก็คือลงท้ายด้วยตัว t นะครับเพื่อนๆขาคำนี้ jobba คือทำงาน jobba ทำงาน อันนี้ก็ jobba เหมือนกันมีเครื่องหมายตกใจ อันนี้ก็ jobbar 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 ก็คือเติมตัว r เข้าไปเป็นปัจจุบัน present jobbade jobbade ก็คือ preteritum preteritum นะอดีต jobbat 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 ก็คือเติมตัว t เข้าไปนะ har jobbat นั่นเองเนาะ Parkera คือจอดรถนะ parkera จอดรถ อันนี้ก็ parkera อันนี้ก็ parkerar หรือเติม r parkerade parkerat parkerat Arbeta arbeta คือทำงานเหมือนกันนะ arbeta arbetar arbetade arbetat นะ Städa städa คือทำความสะอาด อันนี้ก็เป็น städa เหมือนกัน อันนี้ก็ städar städar นะเติมตัว r อันนี้ก็ städade städade städat städat นะเอาถัดมาก็คือ bada bada นี่คืออาบน้ำอาบน้ำลงไปอาบน้ำคลองนะ bada bada หรือว่าอาบน้ำในอ่างนะ bada bada เหมือนกัน bada bada badade badade badat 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 นะ duscha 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 หรือว่า duscha ออกเสียงแล้วก็แล้วแต่นะ duscha ก็คืออาบน้ำเนาะอันนี้ก็ duscha เหมือนกันเนาะอันนี้ก็ duschar duschade duschat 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 เนาะอันนี้เป็นออกเสียงของชอช้างก็ได้ Tala คือพูดนะ tala tala talade talat Prata ก็พูดเหมือนกันเนาะแต่คือแยกไปออกเหมือนกัน tala prata พูดคนเดียวกับพูดกับคนอื่นนะ tala พูดคนเดียว prata พูดกับคนอื่น รู้สึกว่าเนาะอันนี้ก็ prata prata pratade pratat อันนี้คือ Fråga ก็คือถามนะ fråga คือถามอันนั้นไม่ต้องผ่านนะเอาคำศัพท์แล้วกันเนาะ Fråga คือถาม Svara คือตอบ Stanna คืออยู่ Lämna คือส่ง Hämta คือรับ Börja ก็คือเริ่ม Sluta คือ สิ้นสุด Hälsa คือการทักทายค่ะทักทายค่ะเพื่อนๆค่ะนี่นะครับเพื่อนๆขานี่ก็คือเป็นในกลุ่มแรกนะในกลุ่มแรกของ การผันคำกริยานะคืออจะตามไปทุกหนทุกแห่งนั่นเองนะครับเพื่อนๆขาในหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเฮโด